2 3 เทวันสู้สู้เทวันสู้สู้เทวัน
ที่ มีเหตุไฟไหม้นะครับในฐานะที่ผมเป็น ประธานคณะกรรมการกองทุนสาธารณภัยนะครับ ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่สามารถจะช่วยเหลือเยียวยาได้นะครับวันนี้ก็เลยได้ ขออนุมัติจากคณะกรรมการนะครับก็นำเงินมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ประสบเพลิงไหม้แล้วก็จากสถานการณ์โควิด นะครับวันนี้ก็เลยมีเพื่อนๆหลายคนที่มีจิตศรัทธาก็ฝากข้าวสารฝากอาหารแห้งฝากน้ำ มา ช่วยเหลือมา ปันน้ำใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับวันนี้โดยท่านสสวัชรพล โตมรศักดิ์ก็เป็นผู้ประสานนะครับวันนี้ก็ดีใจครับได้มีโอกาสมา ร่วมได้เห็นรอยยิ้มชาวโคราชนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิดเราก็ดีขึ้น นะครับอย่างที่ทราบนะครับเมื่อไม่กี่วันเราก็เห็นตัวเลข0นะครับถึงแม้วันนี้จะเห็นตัวเลข7แต่ก็เป็นตัวเลขที่เกิดจากการเฝ้าระวัง นะครับซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับซึ่งขณะนี้ รัฐบาลก็ได้เริ่ม อนุมัติให้เปิดเฟส2นะครับก็คลี่คลายเรื่องปัญหาเศรษฐกิจไปได้
ท่านครับเปิดเฟส2แล้วเรามีมาตรการอะไรที่จะรับมือไหมครับเผื่อกลับมา
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกถ้าสมมุติว่าเปิดเฟส2แล้วเนี่ยดูเช่น ถ้า ตรงไหน เปิดแล้วมีปัญหามีผู้ติดเชื้อเยอะก็ต้องปิดแล้ว ฉะนั้นผู้ประกอบการทั้งหมดต้องดูแลในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดวันนี้ก็ทราบว่าทุกห้างก็มีมาตรการนะครับมีการจะใช้แอปมีการที่คนเข้ามาจะต้องรู้ว่าขอเลข เบอร์โทรศัพท์ขอชื่อที่อยู่แล้วก็อาจจะบางห้างก็อาจจะมีการจำกัดจำนวนคนเข้า นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อย่างทราบที่เห็นว่าร้านอาหารในห้างก็จะเริ่มเปิดก็จะมีระยะห่างทางสังคมอาจจะมีฉากกั้น ไม่ให้นั่งติดกันละอองฝอยไม่โดนกันอะไร
ให้ปิดเวลา2 ทุ่มใช่ไหมครับไม่ใช่4 ทุ่ม
เนื่องจากเคอร์ฟิวเนี่ยที่คุยกันเนี่ยเคอร์ฟิวเดิมทีมัน4 ทุ่มถึงตี 4เห็นว่าจะขยายเป็น5 ทุ่มแล้วห้างอาจจะให้ปิดประมาณ2 ทุ่ม จะได้มีเวลากลับบ้านอีกประมาณ3 ชั่วโมง
ค่ะท่านคะขออนุญาตเรียนสอบถามในเรื่องของกองทุนเงินช่วยเหลือนะคะผู้ประสบสาธารณภัยอะค่ะว่าเรามีหลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างแล้วก็ระยะเวลานะคะเมื่อเรื่องถึงสำนักนายกรัฐมนตรีนี่มีระยะเวลามากน้อยแค่ไหนคะท่าน
ครับ ครับ คือ ในเรื่องของความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยอย่าง ที่มีปัญหาน้ำท่วมเกิดจาก พายุคาจิกิโมดูลหรือปลาบึก นะครับพวกนี้เราก็ได้เอาเงินกองทุนซึ่งเป็นเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนเนี่ยไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็หลังจากที่จังหวัดประกาศเป็นสาธารณภัยแล้วจังหวัด สำรวจแล้วว่าความเสียหายขนาดไหนส่งเรื่องเข้าไปที่คณะกรรมการใช้เวลาประชุมก็ไม่เกิน 20-30 วันแค่นั้นก็สามารถอนุมัติเงินได้
ครับการเยียวยา วัดพระสงฆ์นี่ตอนนี้ได้ข้อสรุปอย่างครับ
ก็เราทำเรื่องทางสำนักพุทธเนี่ยทำเรื่องมาถึงผมก็ได้ ทำเรื่องไปถึงคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เลขาคณะรัฐมนตรีว่าจะนำเข้าคณะรัฐมนตรีหรือเขามีคณะกรรมการที่จะพิจารณาก่อนที่จะนำเข้าคณะรัฐมนตรี
เบื้องต้นข้อเท็จจริงมี ภาษีเป็นยังไงครับ การช่วยเหลือ
คือปัจจุบันเนี่ยพระวัดในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 40,000 กว่าวัดนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์อยู่ประมาณสัก 270,000 รูปนะครับ 250,000 260,000 270,000 เนี่ยแล้วแต่แถวๆนี้นะ เนื่องจากว่าพระเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์โควิดคือวันนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเพราะเนื่องจากว่า วันนี้วันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่อนุญาตให้จัดกิจกรรมในวัด สองเนี่ย บางวัดเนี่ยก็ปิดเลย นะครับไม่ให้ประชาชนเข้าไปเพราะไม่อยากให้ประชาชนเป็นเชื้อไวรัสโควิด และตามที่นโยบายรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้เป็นการรวมกลุ่มคนเยอะๆบางวัดเนี่ยก็ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ไม่ให้คนเข้าไป นะครับจากสถานการณ์แบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ทางวัดเนี่ยก็ได้ค่าน้ำค่าไฟ ได้ค่าอาหารเพลก็จากแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เข้าไปที่วัดแล้วก็ไปหยอดตู้ทำบุญไปถวายพระสงฆ์ปัจจุบันเนี่ยไม่มี นะครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ทำให้วัดบางวัด นะครับก็ประสบปัญหาเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเพราะว่าพระเนี่ยเช้าออกไปบิณฑบาต ก็นำอาหารกลับมาฉันเพลฉันเช้าฉันเพลแต่เนื่องจากพอออกไปบิณฑบาตแล้วเนี่ยตอนนี้ประชาชน ก็กลัวเคอร์ฟิวนะครับเพราะเคอร์ฟิวตี 4กว่าจะได้เตรียมอาหารก็ตักบาตรน้อยลงก็มีแต่น้อยลง คนก็กลัวติดพระ พระออกไปบิณฑบาตก็กลัวติดคนเรื่องโควิดเหมือนกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยการบิณฑบาตการตักบาตรก็น้อยลง พระก็ขาดอาหาร นะครับที่จะมาไว้ฉันเช้าฉันเพลนะครับก็อาจจะต้องไปซื้อเองนะครับอันหนึ่งแล้วก็อันที่สองคือค่าน้ำค่าไฟในวัดค่าใช้จ่ายในวัด ก็เนื่องจากพี่น้องประชาชนเคยเข้าไปทำบุญตอนนี้ก็ลดลงอันนี้เราก็ทำเรื่องไปถึง ทางคณะรัฐมนตรีนะครับทางสำนักพุทธทำเรื่องมาถึงผมก็แจ้งไปที่คณะรัฐมนตรีให้พิจารณา
ในเฟส2เนี่ยมีอะไรที่จะขอความร่วมมือจากประชาชนทั่วประเทศบ้างครับในการปฏิบัติ
คือสิ่งแรกก็คือ แน่นอนครับวันนี้เราไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากาก นะครับก็จะถือว่าเป็นผิดกฎหมายด้วยสองเรื่องการ ดูแลตัวเองเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องหลัก ถ้าเราดูแลตัวเองใส่หน้ากากล้างมือและเว้นระยะห่าง การเข้าห้างถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆช่วงนี้ผมก็ยังอยากให้อยู่บ้าน นะครับเพราะว่าสถานการณ์การอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเราเห็นชัดเจนเลยว่า จากการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยเราเห็นเลยว่าตัวเลขเนี่ยมันลดลงหรือเลขศูนย์ฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้มาคือมาถูกทาง ฉะนั้นยังอยากให้พวกเราเนี่ยรักษาตรงนี้ไว้ นะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆวันนี้ยังอยากให้อยู่บ้านอีกสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนี้ดูอีกสักระยะ นะครับแต่ถ้าท่านมีความจำเป็นท่านจะต้องออกไปปฏิบัติภารกิจปฏิบัติงานตอนนี้ทางรัฐก็มีการ ทำงานที่บ้านเหลื่อมเวลานะครับคนนี้เข้า 8:30 นคนนี้เข้า 9:30 นคนนี้เข้า 10:30 นโรงเรียนก็หยุด เรียนทางอินเทอร์เน็ต อย่างเงี้ยพวกเนี้ยถ้าช่วยได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราอยู่บ้านแล้วทำงานที่บ้านได้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าเรามาถูกทางแล้วฉะนั้นอย่าประมาทอย่าเพิ่งประมาทเห็นตัวเลขศูนย์แล้วเดี๋ยวกลับไปจะเจอ
แล้วก็อยู่ระยะห่างกันนิดนึงนะครับวันนี้ทางพรรคนะครับก็ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับก็นำข้าวมาแจกกับพี่น้องนะครับก็มาปันน้ำใจกันนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะคุณยายนะอย่าลืมนะใส่หน้ากากอยู่บ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเราก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับอย่าเพิ่งประมาทนะครับท่านนายกรัฐมนตรีฝากมาว่าอย่าเพิ่งประมาทอีกนิดเดียวนะครับทนกันอีกนิดนึงนะครับยังไงก็ มีอะไรก็เชิญที่สำนักงานได้นะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม